ทุกสิ่งได้ดั่งใจนึกที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน ก่อนที่เราจะไปติดตามสาระต่างๆในวันเสาร์นี้นะครับชัยพฤกษ์อโกรเทคขุงและชัยพฤกษ์เกษตรเขาระยา รวมถึงในส่วนของบริษัทราชสีห์เฟอร์ติไลเซอร์หรือ ปุ๋ยราชสีห์ก็ต้องขอบคุณมายังพี่น้องเกษตรกรในทุกๆท่านเลยนะครับที่ได้มาร่วมงานในงานมินิคอนเสิร์ตราชสีห์กันอย่างอบอุ่นทีเดียวก็ฝากกราบขอบคุณมาณโอกาสตรงนี้ด้วย และเนื่องจากเป็นส่วนของบริษัทใหม่มีผลิตภัณฑ์จาก ประเทศเกาหลี คือต้องอธิบายสรุปอย่างนี้ครับว่าในส่วนของบริษัทราชสีห์นั้นเป็นผู้จัดจำหน่ายร่วม กับในส่วนของชัยพฤกษ์อโกรเทคขุงและชัยพฤกษ์เกษตรเขาระยาส่วนในด้านของบริษัทบลูฟ็อกอินเตอร์เคมนั้นจะเป็นผู้นำเข้าของผลิตภัณฑ์ คือนำผลิตภัณฑ์ต่างๆอย่างกรณีของปุ๋ยคอมพาวก็จะเป็นแหล่งคือเยอรมัน ในส่วนของปุ๋ยผสมอีกส่วนหนึ่งที่มีฟิลเลอร์ก็จะเป็นการนำเอาแม่ปุ๋ยจากเยอรมันแล้วนำมาเป็นส่วนประกอบกับผลิตภัณฑ์วัตถุดิบที่เป็นฟิลเลอร์ในส่วนของเกาหลีซึ่งเราทราบดีอยู่แล้วว่าวัตถุดิบของเกาหลีนั้นจะมีในส่วนของยิปซัมมีในส่วนของธาตุอาหารพวกกลุ่มของโดโลไมต์และธาตุต่างๆซึ่งเป็นพิเศษแล้วก็นำมาเป็นส่วนสูตรสำเร็จจากในส่วนของปุ๋ยราชสีห์อีกส่วนหนึ่งครับก็จะเป็นในเรื่องของผลิตภัณฑ์จากการนำเข้า สารที่ได้รับการพัฒนาระบบการผลิตจากจุลินทรีย์ไปสกัดสารที่มีประโยชน์จากในส่วนของ พืชหรือสัตว์ต่างๆแล้วนำมาเป็นผลิตภัณฑ์รวมถึงผ่านกระบวนการผสมผสานกับกลุ่มพลังงานและธาตุอาหารต่างๆนั่นก็คือในกลุ่มของผลิตภัณฑ์พิเศษ สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้นะครับก็คงเป็นประเด็นในส่วนที่เกี่ยวข้องกับทุเรียนและในส่วนที่เกี่ยวข้องกับทุเรียนนั้นในปัจจุบันสิ่งหนึ่งที่ผมเองนั้นอยากจะให้พี่น้องเกษตรกรได้ฟังและก็ได้มีจุดฉุดคิดขึ้นมาเพราะว่าในขณะนี้เนี่ยถ้าเราจะพูดถึงในโลกปัจจุบันนะครับโลกแห่งการสื่อสารมันเป็นการสื่อสารที่ รวดเร็วและก็ไม่มีการ ชี้วัดผลไม่มีการสรุป เพียงแต่เป็นการนำเสนอข้อมูลด้วยความตั้งใจของผู้นำเสนอให้คล้อยตามในความคิด เรื่องนี้ถ้าเราจะมาดูในภาพของทุเรียนในปัจจุบันเนี่ยมันจะมีเรื่องของภาพการตลาด ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นภาพที่จะติดลบนะครับทุเรียนเมืองไทยเสียแชมป์ขาดดุลน่งขาดเสีย ปริมาณแน่เรื่องนี้เราคงไม่สามารถที่จะเข้าไปสู่ประเด็นตรงนั้นได้เพราะว่ามุมมองนั้นแตกต่างกันระหว่าง ผู้ที่ทำหน้าที่สื่อสารกับความจริง มาดูในด้านของที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องเกษตรกรโดยตรงนะครับ นั่นก็คือเรื่องของเทคนิคการจัดการ การป้องกันกำจัดศัตรูพืชการดูแลทุเรียนให้ได้ประสบความสำเร็จ สิ่งหนึ่งที่เราต้องเข้าใจคือในปัจจุบันเนี่ย เราจะพูดถึงในเรื่องของเทคโนโลยี ที่สูงสุด จะเป็นในเรื่องของเครื่องมือตรวจวัดระบบของการ ตรวจสภาพความชื้นในน้ำในดินในอากาศ ในต้นพืชหรือจะเป็นตัววัดในเรื่องของธาตุอาหารหรือจะเป็นในส่วนของตัววัดความเป็นกรดเป็นด่าง หรือสถานีตรวจอากาศภายในสวนนั่นคือเทคโนโลยีส่วนหนึ่งซึ่ง กรณีกลุ่มเหล่านี้ที่จะทำได้ก็คงเป็นสวนที่เป็นลักษณะของสวนขนาดใหญ่มีต้นทุนมีศักยภาพในการวางแผนและก็มีระบบ คำว่าระบบนั้นมันรวมทุกอย่างนะครับตั้งแต่ระบบของอินเทอร์เน็ตระบบของกระแสไฟฟ้าที่ต้องมีความเสถียรและก็ในเรื่องของผู้ที่จะนำมาใช้ก็จะต้องเป็นผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของเทคโนโลยีเหล่านี้ มีเรื่องราวที่เล่าสู่กันฟังเหมือนกันครับว่ากรณีเช่นนี้เนี่ยก็จะเป็นการผลิตการวางแผนการวางแผนก็ถือเป็นเรื่องที่เป็นการพัฒนาเทคโนโลยี เราไม่มีมุมมองในตรงนี้นะครับก็อยู่ที่ศักยภาพความสามารถ แต่บางครั้ง สิ่งหนึ่งที่เราพบ ที่พอจะประเมินได้ว่า บางครั้งการสรุปของฐานข้อมูลเหล่านั้น เป็นการสรุปตามสภาพณเวลาตรงนั้นแต่ ไม่ได้เป็นการสรุป ในด้านของเอ่อการตรงกับความต้องการของทุเรียนหรือของพืชในเวลานั้น หรือกับความคิดหรือแนวทิศในเรื่องของการวางแผนการผลิตของพี่น้องเกษตรกร มันจึงเกิดความเปลี่ยนแปลงไขว้เขวแล้วก็มีความผิดพลาดได้บางครั้งเทคโนโลยีที่สูงสุดก็อาจจะนำมาใช้ได้ดีครับแต่ว่าอาจจะไม่ตรงกับในส่วนของสิ่งที่เกิดขึ้นณเวลาตรงนั้น เรามาดูส่วนที่สองครับในเรื่องของเทคนิคการจัดการ ผมมีโอกาสติดตามข้อมูลความรู้ข่าวสารคือเรา เปรียบเสมือนกับแก้วที่ไม่เต็มน้ำ เราก็เติมไป จากข้อมูลต่างๆแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเองนั้นอยากจะฝากไว้เป็นมุมมองเป็นแนวคิดกับพี่น้องเกษตรกรครับอันนี้เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่ห่วงใยและเป็นเรื่องที่เรา เฉพาะส่วนตัวในมุมมองแนวคิดของผมซึ่งเราอยู่กับทุเรียนมากว่าสี่สิบปีเราเห็นเรารู้เราเข้าใจในพฤติกรรมของทุเรียน บางครั้งข้อมูลเหล่านั้นก็ไม่ใช่ว่าเราจะสามารถเมื่อรับข้อมูลแล้ว พี่น้องเกษตรกรดูแล้วโอ้น่าสนใจเออมันดูดีมันทันสมัยมันเป็นสิ่งที่เออเราควรจะทำ ก็ฝากไว้เป็นมุมคิดเหมือนกันนะครับว่า ข้อมูลเหล่านั้นอาจจะดีกับในต่างถิ่น อาจจะต่างพื้นที่ อาจจะต่างลักษณะของสิ่งแวดล้อม ซึ่งสิ่งแวดล้อมหรือลักษณะดินน้ำอาหารอากาศและธาตุมันก็จะต่างจากเราที่เราทำสวนอยู่ในเขตตะวันออก มันอาจจะทำให้เราประสบความเสียหายได้นะครับ อย่างเช่นกรณีของการตัดแต่งกรณีของการวางแผน บางอย่างบางเรื่องจริงๆแล้วนั้นผมเคยนำเรียนแล้วครับว่าพี่น้องเกษตรกรทำสวนมา ยี่สิบถึงสามสิบ ปี ประสบการณ์ของท่านนั้นมีสูงมาก แต่บางครั้งเนี่ย มันเป็นช่องว่างนะครับ เราไปรับข้อมูลจากคนที่เพิ่งทำสวนมา สาม ปี สี่ ปี ห้า ปี หก ปี แล้วเราเอาข้อมูลเหล่านั้นซึ่งต่างสิ่งแวดล้อมต่างพื้นที่ต่างลักษณะของเอ่อเทคนิคต่างการตลาดต่างฤดูกาลเอามาปรับใช้เราก็มีโอกาสที่จะประสบความเสียหายได้เช่นเดียวกัน ฝากไว้เป็นมุมมองเป็นจุดคิดเช่นเดียวกัน ทีนี้เราก็มาดูในส่วนของ ปัจจัยครับ คือเรื่องของปัจจุบันเนี่ยการวางแผนการจัดการ ทุกอย่าง มันจะต้องมีเหตุผล ผมได้อธิบายไปแล้วนะครับว่าอย่างกรณีของการที่เราจะวางแผนการตลาด การที่เราจะเข้าไปสู่การจัดการ เช่น ในส่วนของการตัดแต่ง เราต้องมีเหตุผล ที่เราจะตัดเพื่ออะไร นั่นเป็นส่วนที่อยากจะฝากไว้ ในกรณีเรื่องของการตัดแต่งนั้น ผมอยากจะฝากไว้เป็นมุมมองครับว่าทุกวันนี้เนี่ย ข้อมูลที่ออกมามันมากมายหลากหลายจนกระทั่งทำให้พี่น้องเกษตรกรนั้นสับสน เราก็พอจะสรุปให้เป็นหลักการและเป็นพฤติกรรมของทุเรียนนะครับว่าถ้าท่านต้องการทุเรียนที่มีคุณภาพต้องการผลผลิตที่ดี ต้องการให้ออกดอกในปริมาณที่มากผลน้ำหนักดีรูปทรงสวย ฐานรากสำคัญนั่นก็คือ คุณภาพของใบ เมื่อเรามีใบที่มีคุณภาพแล้วเราจะไปตัดแต่งทิ้งทำไม นั่นคือประเด็นที่อยากจะฝากไว้ เพราะในปัจจุบันเนี่ย การตัดแต่งเป็นแฟชั่น โดยในส่วนของผู้ที่แต่งแล้วดูดี ดูว่าเป็นการทำสวนแบบทันสมัย แต่เราก็ตั้งคำถามว่านั่นคือการทำร้ายต้นทุเรียนมากกว่าหรือเปล่า เพราะมีหลายแปลงที่ณเวลานี้เสียหายอยู่ในสภาพต้นที่ไม่ให้ผลผลิตแล้วก็ทรุดโทรม มาดูในเรื่องของกลุ่มที่เรากำลังเจอปัญหาใหญ่ในเรื่องของปัจจัยการผลิตครับ ในแนวคิดสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้พี่น้องเกษตรกรได้เพิ่มเติมเข้าไปในส่วนของตัวท่านเองนั้น คือเราต้องเข้าใจว่าในปัจจุบันเนี่ย พอเราจะซื้อปัจจัยการผลิต มันก็จะมีจากข้อมูลที่เราเคยใช้ ข้อมูลจากร้านค้า ข้อมูลจากเพื่อนชาวสวน ข้อมูลจากทีมงานที่นักวิชาการของบริษัทที่มานำเสนอ หรือข้อมูลในส่วนของจากในโลกของสื่อโซเชียล นั่นเป็นฐานข้อมูลที่เรานำมาประกอบการตัดสินใจ และในปัจจุบันนี้ สิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับในความจริงก็คือ ในกรณีของการนำเสนอเหล่านั้น ด้วยเจตนา ถ้าต้องการจะขายสินค้าใดก็ตาม ก็จะต้องนำเสนอข้อมูลในเชิงที่เป็นลบ การที่ทำข้อมูลให้เป็นลบก็คือให้เห็นว่าอันตราย หรือความเสียหายอันพึงจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นในส่วนของเรา ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยนะครับคือความเสียหายที่อันพึงจะเกิดขึ้นเมื่อเราเข้าไปดูข้อมูลเราก็จะมีความตกใจ เราก็จะต้องหันกลับมาดูว่าผลิตภัณฑ์ตัวนั้น สามารถที่จะช่วยได้ป้องกันได้ เราก็จะตัดสินใจเลือก และนำมาใช้ อันนี้คือลักษณะโดยทั่วๆไป พอจะใช้จะใช้อย่างไรใช้แต่เท่าไหร่นั้นเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่เราก็ไปหาข้อมูลมาแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเองอยากจะให้ท่านเข้าไปให้มากกว่านี้ก็คือ เราก็จะต้องเข้าไปดูต่อว่าแล้วในส่วนของปัจจัยเหล่านั้นเนี่ยคืออะไร เขาคืออะไร เราต้องเข้าไปดูนะครับถ้าตราบใดก็ตามเรายังไม่รู้ เราก็อย่าเพิ่งไปตัดสินใจเราจะต้องดูต้องศึกษาต้องติดตามว่าปัจจัยเหล่านี้คืออะไร ผลิตมาอย่างไรทำหน้าที่อย่างไรในพืช หรือและเขาเมื่อให้ไปแล้วเขาจะไปทำหน้าที่อย่างไรไปช่วยต้นไม้ได้อย่างไร นี่คือประเด็นที่ผมเองนั้นอยากจะย้ำในเช้าวันนี้ อย่างในปัจจุบันเนี่ยเราก็จะรู้จักครับ ในส่วนของทางดินก็จะมีตัวปูนคำว่าปูนก็จะมาจากในส่วนของเปลือกหอยเผา มีโดโลไมต์โดโลไมต์ก็คือเอ่อแร่ธรรมชาติที่ได้ขุดขึ้นมาจากกระบวนการธรรมชาติ แล้วก็นำมาทำการย่อยสลายให้เป็นฝุ่นขนาดเล็กเพื่อการละลายหรือการแตกตัว แล้วก็นำมาใช้ในพืช มีในส่วนของตัวยิปซัม ซึ่งในส่วนของยิปซัมเอง ผมก็ต้องเรียนนะครับว่ามันมีภายใต้เงื่อนไขกฎหมายอยู่ว่ายิปซัมทางอุตสาหกรรมนั้นไม่สามารถนำมาใช้กับในทางการเกษตรได้ ในต่างประเทศเขาบอกว่าเพราะเป็นสารก่อมะเร็ง ในส่วนของตัวยิปซัมธรรมชาติ ก็สามารถที่จะนำมาใช้ได้ ภายในยิปซัมมีอะไร ในยิปซัมเขามีรูพรุนขนาดเล็กนี่คือคุณสมบัติหรือหน้าที่พิเศษเขา ในรูพรุนขนาดเล็กจะทำหน้าที่เก็บความชื้น เก็บน้ำ มีอากาศ ปรับโครงสร้างของในดินให้มีน้ำมีอากาศ และบางครั้งก็มีส่วนของการเก็บธาตุอาหาร นั่นก็คือประเด็นหน้าที่เขาเท่านั้น ในส่วนของต่อมา สารที่เรานำมาใช้ humic acid fulvic acid humic acid ก็จะเป็นสารปรับปรุงดินเป็นสารอินทรีย์นะครับ มีหน้าที่ไปในการปรับโครงสร้างเพิ่มจุลินทรีย์เป็นอาหารของจุลินทรีย์ปรับในส่วนของค่าความประจุไฟฟ้าความเป็นกรดเป็นด่างได้ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งฟูลวิกก็คือสารที่จะไปทำหน้าที่ในเรื่องของการกระตุ้นหรือการที่จะไปเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของระบบหมวกราก คือทั้งหมดเนี่ยมันจะมีบทบาทหน้าที่มีลักษณะของตัวเขาเองคืออะไร ทำหน้าที่อย่างไร และเราจะใช้อย่างไรในระยะไหน อย่างกรณีของกลุ่มอาหารเสริมทางดิน จะเป็นในรูปเม็ดนะครับ อย่างตัว Hi-Max B Special ก็จะเป็นอาหารเสริมในรูปเม็ด ถ้าอยู่ในรูปน้ำก็จะเป็นกลุ่ม ที เค Soy ของทีมเกษตร นั่นก็คือธาตุอาหารรองและธาตุอาหารเสริม ซึ่งก็จะไปทำหน้าที่ตามตัวบทของคุณสมบัติของธาตุเหล่านั้น คือนำผลิตภัณฑ์ต่างๆ อย่างกรณีของปุ๋ยคอมพาวก็จะเป็นแหล่งคือเยอรมัน ในส่วนของปุ๋ยผสมอีกส่วนหนึ่งที่มีฟิลเลอร์ก็จะเป็นการนำเอาแม่ปุ๋ยจากเยอรมัน แล้วนำมาเป็นส่วนประกอบกับผลิตภัณฑ์วัตถุดิบที่เป็นฟิลเลอร์ในส่วนของเกาหลี ซึ่งเราทราบดีอยู่แล้วว่าวัตถุดิบของเกาหลีนั้นจะมีในส่วนของยิปซัมมีในส่วนของธาตุอาหารพวกกลุ่มของโดโลไมต์และธาตุต่างๆ ซึ่งเป็นพิเศษแล้วก็นำมาเป็นส่วนสูตรสำเร็จจากในส่วนของปุ๋ยราชสีห์อีกส่วนหนึ่งครับก็จะเป็นในเรื่องของผลิตภัณฑ์จากการนำเข้าสารที่ได้รับการพัฒนาระบบการผลิตจากจุลินทรีย์ไปสกัดสารที่มีประโยชน์จากในส่วนของพืชหรือสัตว์ต่างๆ แล้วนำมาเป็นผลิตภัณฑ์รวมถึงผ่านกระบวนการผสมผสานกับกลุ่มพลังงานและธาตุอาหารต่างๆ นั่นก็คือในกลุ่มของผลิตภัณฑ์พิเศษก่อนที่เราจะไปติดตามสาระในวันนี้ฝากสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนสักครู่ครับ
ข่าวดี บริษัทบลูฟ็อกอินเตอร์เคมจำกัด ผู้นำเข้าผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศเกาหลี ขอเสนอทางเลือกใหม่ให้กับพี่น้องชาวสวนทุเรียน ทีโน่ไบโอสติมูแลนต์รวมสูตรพิเศษบำรุงทุกระยะ มูจิแก่ พลังงานทางด่วน ไม่เป็นอาหารเชื้อรา ซีติน สารส่งเสริมการเปิดตาดอกเข้มข้น รีแอคเตอร์ ฮอร์โมนขยายเซลล์ทุกระยะ ใบ ดอก ผล และผลิตภัณฑ์คุณภาพแนวใหม่จากเกาหลีอีกมากมาย สนใจสอบถามและหาซื้อได้ที่ ร้านชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุง ร้านชัยพฤกษ์เกษตรเขาระยา และร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน
บริษัท เจ เอ เอ็ม Tech จำกัด ขอเสนอการผลิตไม้ผล เริ่มต้นฤดูใหม่อย่างมั่นใจ โพลีมิน สูตรเร่งดอก เร่งการสะสมอาหาร ช่วยกระตุ้นการออกดอกให้เร็วขึ้น อัตราการใช้ ยี่สิบถึงสามสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร เจ็ด สามสิบ สิบ เพิ่มการสะสมอาหารฟอสเฟตที่ตาพืช ใช้สำหรับเร่งดอก ทำให้เปลี่ยนตาใบไปเป็นตาดอก ควรใช้คู่กับโพลีมินดอก จะทำให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น อัตราการใช้ ยี่สิบถึงสามสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร เจนไนท์ป้องกันและกำจัดหนอนเจาะขั้วดอก ผลหนอนดื้อยา อัตราการใช้ สิบถึงยี่สิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ลุยจิอะมิดา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนื้อครีม กำจัดเพลี้ยไฟเพลี้ยไก่แจ้เพลี้ยแป้ง แมลงหวี่ขาว อัตราการใช้ สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร แจ็คเกิลเพลี้ยไฟเพลี้ยอ่อน เพลี้ยกระโดด เพลี้ยจักจั่นเพลี้ยหอย เพลี้ยแป้ง อัตราการใช้ สิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร โพลีคลอใช้ป้องกันกำจัดโรคพืช เช่นโรครากเน่าโคนเน่า โรคยอดเน่า โรคราน้ำค้าง ไม่มีพิษตกค้าง ป้องกันโรคพืช ปลอดภัยจากโรคพืช อัตราการใช้ สามสิบถึงสี่สิบ ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ก็อยากจะนำเรียนนะครับว่าจริงๆในส่วนของผลิตภัณฑ์จากบริษัท เจ เอ เอ็ม Tech ตอนนี้เนี่ยมีครบถ้วนนะครับทั้งในการทำสารฮอร์โมนตัวแพคโคบิทาโซนกลุ่มสารเคมีในการกำจัดศัตรูพืชกลุ่มกำจัดวัชพืชและก็ในกลุ่มของพลังงาน จะมีจำหน่ายที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ท่านใช้บริการเราฟังสาระต่อจากในช่วงที่หนึ่งกันต่อได้เลยครับ ดังนั้นในส่วนของการที่เราจะนำมา ใช้เนี่ย สรุปคือต้องมีสาเหตุหรือต้องมีเหตุผลยกตัวอย่างเช่นในปัจจุบัน เราได้รับข้อมูลในโลกของสื่อโซเชียลในเรื่องของการที่จะ ขายเครื่องวัด ความเป็นกรดเป็นด่าง ขายในส่วนของกลุ่มการตรวจวัดธาตุกวดตรวจนู่นตรวจนี่ พอเราเข้าไปติดตามเราก็จะพบว่า อุปกรณ์เหล่านี้มีความสำคัญ เราก็จะต้องนำมาใช้ พอเรานำมาใช้เสร็จอะไรที่จะเป็นตัวประเด็น คือ คำตอบ ผมยกตัวอย่างเช่นมีพี่น้องเกษตรกรบางท่านนะครับ ส่ง เอาตัวอย่างดินเนี่ย คือวัดก่อนมีความเป็นกรดสูง กรดอยู่ประมาณ สี่จุดสาม ท่านก็รู้ว่าดินของท่านเป็นกรด ดินของท่านเป็นกรดท่านก็จะเอา วิธีแก้ตามคำแนะนำก็คือ คนที่จะขายอะไรล่ะขายปูนก็จะให้ใส่ปูน ขายแร่ธาตุก็จะให้เอาแร่ธาตุมาใส่ แต่สิ่งหนึ่งครับ พี่น้องเกษตรกรถ้าหากว่าท่านลองเก็บตัวอย่างดินไป ส่งไปตรวจอีก ซึ่งใช้ระยะเวลานานมาก ผลออกมา ก็คือ เป็นกรด ในระดับหนึ่ง คำแนะนำคือให้ใส่ปูนถึง แปดร้อยกิโลหรือ หนึ่งพัน กิโลหรือห้าร้อยกิโลต่อไร่ เพื่อปรับสภาพความเป็นกรด นั่นคือคำแนะนำซึ่งเป็นเอกสาร แต่ มีนักวิชาการและผู้เชี่ยวชาญบางท่านก็ได้ฝากเตือนไว้นะครับว่าการที่เราจะนำเอาคำแนะนำเหล่านั้นมาใส่เนี่ยมันถูกต้องหรือไม่ มันสามารถที่จะไปแก้ได้หรือไม่ และมันจะมีประโยชน์กับพืชจริงไหม นั่นคือประเด็นที่จะต้องมาฉุกคิด ถามว่าอ้าว ก็ในเมื่อเขาแนะนำอย่างนี้เราก็ต้องปฏิบัติตามถูกต้องครับ แต่เราก็ต้องเข้าใจว่า ในกระบวนการนั้น ผมยกตัวอย่างความผิดพลาดเช่น เราไปตรวจดินเราตรวจหน้าแล้ง เราตรวจดิน เราตรวจจุดเดียวหรือสองจุดในตำแหน่งที่เราใส่ปุ๋ย เราตรวจแล้วเราก็พบข้อมูลเรารีบสรุปเลยว่าดินของเราไม่ดี เป็นกรดจัด แต่อย่าลืมนะครับว่าในส่วนของการที่เราจะทำการตรวจ เราจะต้องตรวจทั้ง ภายในภายนอกและใจรอบสวนอย่างน้อยเนี่ยมันจะต้องถึงยี่สิบจุดและเราก็มาดูค่าเฉลี่ย อย่างนี้จึงจะถูกต้อง กรณีของการที่เราจะปรับปรุงโครงสร้างดินความเป็นกรด มันไม่ใช่วิธีเดียวครับจะเป็นเรื่องของน้ำก็จะลดความเป็นกรดได้ปุ๋ยอินทรีย์ก็ลดค่าประจุไฟฟ้าลดความเป็นกรดได้หรือในส่วนของตัวโดโลไมต์หรือจะเป็น ปูนเปลือกหอยเผา มันอยู่ที่เทคนิคการใช้ ซึ่งในเรื่องเหล่านี้เนี่ยถ้าเรามามองในพี่น้องเกษตรกรในมุมมองหรือในจุดสำคัญก็คืออาจจะเป็นลักษณะของการดูแลบริหารจัดการในเชิงอนุรักษ์ก็คือให้เขาเปลี่ยนแปลงพัฒนาไปตามกระบวนการทางธรรมชาติ ท่านอาจจะรักษาธรรมชาติอาจจะเลือกวิธีหรือการใช้อินทรีย์นั่นก็คือแนวทางหนึ่งครับก็เป็นแนวทางที่จะใช้ได้เช่นเดียวกัน ในกรณีของกลุ่มนี้ก็จะเป็นมุมมองแนวคิดในการอนุรักษ์ คือเก็บทรัพยากรของดินน้ำอาหารอากาศแร่ธาตุโดยการใช้วิธีธรรมชาติ นั่นจะเป็นส่วนแนวทางหนึ่ง อีกแนวทางหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการใช้ความรู้ความเข้าใจในการที่เราจะเอาความรู้แล้วมาเติมลงไปในดิน เพื่อที่จะให้ในส่วนของดินเหล่านั้น มีคุณสมบัติที่เพียงพอต่อการที่ จะให้พืชเจริญเติบโต แต่ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ จะต้องมีคุณสมบัติและมี ผลต่อการที่จะไปเพิ่มปริมาณและก็คุณภาพของผลผลิต อันนี้จะเป็นเรื่องที่เป็นการผลิตเชิงพาณิชย์ เพราะฉะนั้นในมุมมองของ ชาวสวนจึงมีความแตกต่างกัน การผลิตเชิงพาณิชย์นั้นเราต้องทำปริมาณขนาดน้ำหนักและก็คุณภาพ ดังนั้นในหลักการก็คือต้องใช้กลุ่มปัจจัยหลักๆ ไม่ว่าจะเป็นทางดินหรือทางใบ ประการต่อมา ในส่วนของ องค์ประกอบอื่น ไม่ว่าจะเป็นสารในกลุ่มใดก็ตาม ท่านก็จะต้องเข้าไปศึกษาดูนะครับว่า คุณสมบัติของสารเหล่านั้นคืออะไร ยิ่งในปัจจุบันนั้นจะมีมากมายหลากหลายอย่างของ บริษัท Blue Frog Interchem ที่เป็นผู้นำเข้า ในนามของราชสีห์ Fertilizer หรือจะเป็นละ กลุ่มธาตุอาหาร หรือจะเป็น Black Panther นะครับ กลุ่มปัจจัยเหล่านี้ก็จะต้องบอกว่า ชื่อคือธาตุอะไร มีส่วนประกอบของธาตุอาหารอะไรในนั้น ธาตุอาหารเหล่านั้นเมื่อรวมตัวกันแล้วเป็นสูตรสำเร็จเนี่ยเขาจะไปทำหน้าที่อย่างไร ก็จะต้องบอกได้อย่างชัดเจน นั่นคือสิ่งที่อยู่ภายใต้เงื่อนไขที่เราจะต้องเข้าไปศึกษาก่อนตัดสินใจในการเลือกใช้ พี่น้องก่อนครับ ในกลุ่มของปัจจัยเหล่านี้เนี่ยเป็นปัจจัยเสริม คือถ้าเราจะพูดถึงปัจจัยหลักเนี่ยก็คือธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริม ทีนี้ในกลุ่มธาตุอาหารหลักธาตุรองธาตุอาหารเสริมนั้นก็ยังมีรายละเอียดลึกลงไปอีกนะครับว่า ธาตุอาหารเหล่านั้นเนี่ยอยู่ในรูปอะไร อยู่ในรูปของออกไซด์อยู่ในรูปของแบบอินทรีย์หรือจะในรูปของสารคีเลต เพราะฉะนั้นเมื่อเราทราบนะครับว่าถ้าเขาอยู่ในรูปของคีเลตนั่นหมายถึงว่าธาตุอาหารเหล่านั้นเขาอยู่เป็นอิสระมีตัวปกป้องมีตัวคุ้มครอง เขาสามารถที่จะอยู่ในสารละลายและก็เข้าสู่พืชแล้วก็มีตัวป้องกันความเสียหายจากความร้อนแสงแดดหรือสิ่งต่างๆในกรณีของตัวคีเลตนั้นเองนั้นก็จะมีทั้ง ถ้าเป็นธรรมชาติเขาจะเป็นกรดฟีนอลิก ถ้าเป็นในส่วนของ ทางเคมีก็จะเป็นพวก อี ดี ที เอ นั่นเป็นเรื่องของกรณีการหา อย่างกรณีฮิวมิกก็เป็นคีเลตอ่อนๆเช่นเดียวกันอันนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องมีความรู้ลงไป ในปัจจัยเหล่านั้นเพื่อที่จะปัจจัยเหล่านั้นเนี่ย ตรงกับในส่วนของสิ่งที่พี่น้องเกษตรกรต้องการที่จะนำมาใช้ เมื่อเราเข้าใจรู้ในผลิตภัณฑ์แล้วเราก็จะต้องดูต่อว่า คุณสมบัติหน้าที่ของธาตุหรือสารเหล่านั้นเนี่ยเขาไปทำหน้าที่อย่างไร สำหรับในเช้าวันนี้เวลาของเราหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ